OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า ห้า ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง สอง ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้
โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้มารีวิวซิโก้ Kiatisuk Senamuang นะครับผม ถือว่าน่าเล่นพอสมควรนะ ปกตินักเตะไทยที่มาแล้วแบบ ส่วนใหญ่อะนะ มันเล่นไม่ค่อยได้ มันอาจจะเป็นตัวจริงยากด้วย overall ที่มันไม่ได้สูงนะ แต่รอบนี้ร้อยสอง ร้อยสองนี่คือเจียมๆเลยนะ เจียมๆเลยนะร้อยสองเนี่ย และ stat อย่างโหด สามสิบสี่ ปีเท้าขวานะ goal poacher หาช่อง เก้าแปด เลยนะ ครองบอลแปดสอง เลี้ยงบอลแปดเจ็ด และบอลกับตัว แปดสี่ แต่จ่ายบอลอาจจะไม่ได้ดีนะ จบสกอร์ เก้าสิบเอ็ด ถือว่าเยอะ ลูกโหม่ง เจ็ดห้า ลูกเตะ เจ็ดห้า ความโค้ง เจ็ดเก้า นะฮะ แล้วก็จะมีเอ่อ speed เก้าสิบ speed ต้น เก้าแปด มี skill เทพ Acceleration Burst นะฮะ พลังงานยิง แปดห้า กระโดด เจ็ดสี่ อ่า ปะทะ เจ็ดหก ทรงตัว เก้าสี่ balance ดีว่ะนะ พลังงาน แปดหก อื้อหือ เจียมๆนะฮะ มี double touch นะฮะ cut behind turn มี Acceleration Burst ปั่นโค้ง มียิงลูกสาย ยิงท่ายากตีลังกานะ นะ ยิงจังหวะแรก มีเก๋าเกมนะ มีไล่บอล แล้วก็เล่นในเกมที่กดดันได้ดี เพิ่ม skill ได้นะสำหรับซิโก้ Kiatisuk Senamuang นะครับผม เจียมๆ ไปลงสนามนะ ลุย โอเค
So here we are, a new chapter begins, new heroes will arise, new legends will be written.
เกมแรกสำหรับซิโก้ นะโอ้โห ต้องบอกว่าเล่นได้ด้วย stat นะ
It is time to turn the page.
stat บวก overall เนี่ยเล่นได้เลย แต่พอลงสนามจริงๆอาจจะได้ไหม ผมว่าได้ไม่ใช่
Well, it looks like a big game, sounds like a big game, everyone involved is absolutely up for it.
ปัญหาความเร็ว เก้าสิบ speed ต้นหนูอย่างเยอะ บวก skill เทพอีก หาช่องก็ดีนะฮะ ผมว่าน่าจะสบายๆว่ะซิโก้นะฮะ ตัว หลัก
So it's away we go then.
ยาวๆไหม นะฮะ
Senamuang makes the starting eleven.
เปิดชื่อครับผม มา
Talk to me, Jim. What can we expect from him?
เหลี่ยมนี้ เหลี่ยม นี้ตรงกลางมีขอยสอง คนยกมา
Killer instinct, Peter.
โมงโอ้โห
This guy's got killer instinct, the one that all great strikers need.
ยังไม่ได้ ยังไม่ ได้ นะกองเต้
Uh, he's got a great eye for a pocket of space, and, and his finishing obviously is,
ขึ้นมาก่อนเหลี่ยมนี้จูด จูดให้ซิโก้
is pretty deadly.
ไม่ถึง ไม่ถึง
If his new the opposition are going to be in major trouble.
มาที่ซิโก้ ฮะ
Yeah, I'd have picked him too.
แต่ล็อกล็อกไม่ได้
No doubt the fans feel much.
ล็อกไม่ ได้ มาเทซิโก้ ฝาก คืน โอ้โหแต่คืนไม่ดีว่ะ
Rodri did well to emerge with the ball. That's a contest to keep an eye on.
นะไม่ดีตรง การจ่ายบอลนี่แหละ ไอ้จูดฮะซิโก้วิ่งแล้วสวยไป
And it's Bellingham. It's a sharp little ball here.
ความเร็วมี
He's shifting through the gears here.
ไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ว่ะ
Smartly reclaimed.
นะ ยังได้อยู่ พลิก
That's good pressure, closed it down quickly.
ได้ไหม วน แล้ว จะกระชากก็ยังไม่ได้แหม
Thailand, so Opposition.
ดูนะฮะมาซิโก้ซิโก้ไปก่อน ไปก่อน โอ้หลายคนเหลือเกิน ไม่ไหวว่ะสามคนซิโก้ฮะก็ยังไม่ถึง ยังไม่ได้ยิงเลยว่ะเกมนี้โดนไปหนึ่งประตูแล้ว ซิโก้ฮะคืน
And it's Fletcher.
เฟลเชอร์ยกมาโอเว่นบอลลงโอ้โหนึกว่าบอลลงสวย
It's a searching pass. Beckenbauer clears it away.
เจอดักก่อนนะ จบครึ่งแรกเงียบกริบเลยว่ะ
And the whistle goes for half-time.
โอกาสได้บอลค่อนข้าง น้อยเลย
It's certainly simmered along nicely so far.
นะ โอ้โหของบอลเยอะกว่าโอกาสยิงศูนย์
Just the one goal in it, and it's all still very much up for grabs.
นะครับ ผมครึ่งแรก โคตรเงียบ มาดูครึ่งหลังซิจะมี ยิงไหมโอ้แต่เกมนี้ตึงว่ะเจาะไม่เข้าจริง
It's a dressing room that needs rousing at half-time because in truth they've not really can really do with some bigger names standing up here.
เจาะไม่ เข้าเลยอ่ะ มาที่โอเว่นฮะ มีคนวิ่ง ไป ไปโอ้โห
At times they didn't even look as if they knew what they were doing.
สปีดต้นสวย แต่ ต้องฉีกต้องฉีกหลบมาได้สวย
It's opting here for strength in numbers.
แม่ต้องจ่ายก่อนนะ โอ้แต่จ่าย อาจจะไม่สวย
Well, it's a move of great promise, but will it really prove productive?
มากนะ โอ้แต่จ่ายจ่ายจ่ายเนี่ย จ่ายไม่ค่อยสวย นะสปีดต้นมาดีแล้วเมื่อกี้แหม ยังฮะยังฮะแต่ผลงานถือว่าเหนียวหนึบอยู่นะโอ้เว้นนะซิโก้คืนฝั่งนี้โอ้โห
Matthäus deals with that comfortably.
จะพลิกไปยิงเองก็ไม่พลิกนะมาที่เฟลเชอร์ฮะ
And it's Fletcher.
อุ้ยซิโก้อยู่ไหนโอ้ ก็ยังไปไม่ ได้วะไปฮะโอเว่น
What do you think? Owen
ฝั่งนู้นก่อน แล้ว
knocks it into space.
แล้วแล้วปาดมาสีสวยซิโก้ เหลี่ยมนี้เสา
And that defender is decent shot!
แรกเรียบร้อยไปดีเอาดีหนึ่งประตู มาแล้วนะครับผม
Taken with style!
นะโอ้โหยืนคนเดียวหาช่องดี
It had to come! It just had to come!
แหม โอกาสยิงหนึ่ง ครั้งหนึ่งประตู
He had to have his say!
ว่ะ อย่างน้อยก็มีประตูเกมนี้นะเหมือนจะ
It is a good finish.
ตื้อๆเล่นไม่ออกแต่มีผลงาน
The odds were against him.
นะ
Little matter. I think he'll go away feeling pretty good about that one.
ไปฮะเหมือน เดิม ซิ โก้ขอไหม ขอแต่ยังจ่ายไม่ ได้
And that has added... You just love the level of intensity here.
ซิ โก้ฮะ ซิโก้ฮะเข้า กลาง
Neither is prepared to back down, and, and to be honest, that's how it should be.
คืนคืน ไป ออกข้างได้สวยสวยข้างในมีโอ้โหไม่ทัน
Oh, that's a key interception, but well dealt with.
ยาวๆฮะซิโก้รออยู่แล้ว แต่จ่ายไม่ดีเท่าไหร่วะ นะมาที่เฟลเชอร์ไปก่อนเฟลเชอร์ซิโก้
Darren Fletcher. Fletcher going full tilt down the left.
กดจ่ายไม่ ติดอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กดจ่ายไม่ติดว่ะ คืน ชิงไม่ได้โอ้โหจังหวะเมื่อกี้กดจ่ายไม่ ติด
Well, that might be that, Peter.
เฟลเชอร์ฮะซิโก้วิ่ง สวย คืนโอเว่ น
Well, the run has been sold a little bit short there.
สั้น ๆ มา
Well, I think the opposition saw that pass coming a mile off, and it was.
โอ้โหเหลี่ยมนี้ ยากจ่าย ยาก นะฮะ โอเค
Added time is up,
จบเกม แรกได้มาหนึ่งประตู
and there goes the whistle.
นะแต่
A draw and a highly unpredictable one.
ตื้อๆอยู่นะ โอกาสยิงแค่หนึ่ง ครั้งด้วยนะ
Fair share of momentum shifts,
หนึ่งครั้งหนึ่งประตู
highly entertaining until the very end.
นะสำหรับซิ โก้ได้ไปเจ็ดในเกมนี้ ถามว่ายิงสวย
Just summarise what we've seen today then, Jim.
ไหมเหรอ มันก็จ่อๆแต่มันวิ่งหาช่อง
Thailand can always take more positives from a result like this.
ดีนะ มันวิ่งดีนะ นะ
Yes, there is some tidying up to do,
โอ้โห โดนยิงยับกับเกมเนี้ย
but some real promise too.
นะ รูเมดิเก้ว่ะ มันก็เร็วเหลือเกินตามไม่ทัน
That's it for tonight's match.
จริง
So it just remains for me to thank Jim Beglin alongside me
นะ โอ้โหแต่โกเซฟกระจาย
and to wish you all
นะครับผม โอเค
a very good Evening.
ไหนว่าลูกซิโก้ มีแต่ลูกโดนยิงว่ะเกมไม่โดนยิงเยอะเนี่ยลูกเนี้ยโอ้โหหลุดไปแล้วทันนะครับผมและโล่งๆอย่างนี้เสาแรกเรียบร้อยสวยๆเกมได้ผ่านไปถือว่ามีผลงานอาจจะยังไม่ได้เด่นมากแต่หนึ่งประตูนะครับผมไปฮะต่อเกมสองโอเค
Well, football is, of course, ultimately just a game, but for the next two hours, it might not feel like that.
เกมที่สองนะครับผม เกมที่สองเกม ที่สองเกมได้หนึ่ง ประตู หนึ่งประตูนะครับ
The stadium is full of noise and energy.
ผม จากฟิโก้ แต่โอ้ เกมได้โอกาสยิงขึ้นแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นแล้วก็หนึ่งประตูเลยนะนะถือว่าใช้โอกาสไม่เปลือง
This certainly matters. There's nothing quite like match day, especially here.
นะด้วยเกม ที่แบบ
This crowd doesn't do ordinary,
สู้ยาก สู้ยากเกมแรก
and we should be in for something very special.
นะมาเกมนี้ นะขอโอกาสเยอะๆแต่เกมได้โอกาสหนึ่งประตูได้ได้หนึ่งนี่ก็โอเคเจียมเลยนะ
Well, we're underway.
นะ
Manchester United doesn't have what you'd call a classic centre-back's physique, does he?
มาที่จูดฮะจูดปาดมาให้ เกียรติศักดิ์ยังไม่ถึง
No, but his game characteristics like leadership, his class,
ชื่อฮะ มา ที่ฝั่งนี้แล้วคืน
tenacity. He's nigh on perfect reading of the game and, and all done with immaculate discipline.
ยังไม่ได้ ยังไม่ ได้ ปั๊มสวยเป้เป้รอซิโก้โอ้โหจ่าย
Hello.
ไม่ได้อีก
That is pretty much the end of that.
นะอุตส่าห์รอแล้วมาที่ซิโก้ฮะ
Well, that is not the best ball, and he offers an apologetic
ฝั่งนี้ก่อนไป แหมโดนดัก แฟลชเชอร์ครับผมแฟลชเชอร์ยกมา ไม่ผ่านเฉย ไปฮะ
see, and he is not at all happy with that.
ซิโก้คืนก่อน ออก ข้างว่างๆ
Clearly is miffed, having made the run and not get picked out.
ถึงโอ้โหแต่ทันบัว เหมือนจะทันแล้วโอ้โหโดนชนได้เปิดมุม ครับผม
Fletcher gets into a good position.
แหม ในเกมนี้มันจ่ายล้นๆกันเยอะจังวะซิโก้มาเปิดนะ ซิโก้มาเปิด
Thailand with the corner, they're first.
เปิดเข้าไปเลยแล้วกัน เปิดเข้าไปเลยละกันได้ขึ้นโมงแต่
Corner then.
ยังได้อยู่ยังได้อยู่
Corner number two then.
ยังได้เปิดต่ออยู่นะครับผม ยังได้เปิดต่ออยู่ นะ มาเหมือนเดิมเหมือนเดิม ได้ขึ้นโมงแน่ๆ พุ่งๆแล้วไกลๆโอ้โหติดเซฟอีกแล้วนะครับผม
Oh, denied brilliantly!
ก็ยังไม่ได้อะแหม
Beckenbauer is offering a wry smile there.
เปิดมุมครั้งที่สาม นะเปิดมุมครั้งที่สามแต่เหลี่ยมฝั่งนี้ว่ะ เหลี่ยมฝั่งนี้ว่ะ
Thailand have their third corner.
เล่นสั้นดีกว่าวะ เล่นสั้นๆอย่างนี้แล้วเหลี่ยมนี้
Senamuang goes short. He's having a shot!
ยิงโอ้ยติดเซฟ
Gvardiol gets good dis.
นะมาที่จูด ฮะ
Well, nothing to report in terms of goals, but it's not for the want of Fletcher.
เข้า กลางโอ้ ไม่ได้โดนดัก มาที่เป้ ไปยกไปเลยลูกนี้ทันแน่นอนแต่โอ้โหระยะ
Now Mbappe.
ทางมันไกลเหลือเกินนะครับโอ้โห
Dinked through. And he's cleared it out of
ซิโก้ฮะชิง ชิงแล้วเป้รอไม่จ่ายยากลูกที่เฟลเชอร์ฮะ
Now it's Mbappe.
คืน
Nil-nil, but nevertheless a very decent game.
ซิโก้ ซิโก้ให้เป้เป้ไปแล้ว
Oh, that's a key interception.
โอ้โหก็ยังไม่ทันว่ะ มาที่ซิโก้ก็ยังไม่ถึงฮะ
Bellingham. In the end, they found themselves ten men, nowhere to go.
ปั๊มมา ลูกนี้เหมือนจะได้ แล้วแถวข้างซิโก้ไป
Now it's Mbappe.
แล้วว่ะ
Looking for the run. Oh, super ball.
เหลี่ยมนี้ เหลี่ยมนี้ดีดเรียบร้อยเลยโอ้โหมาแล้วประตูที่สอง
Chance! Superb goal!
นะประตูแรกของเกม
Well, that's very much changed the complexion.
นะ โอ้แต่มันหาช่องดีว่ะนะถ้าอย่าให้ได้หลุดถ้าได้หลุดคือได้จริงเลยอะ
It's also changed mindsets and moods in both teams.
มาแล้วนะครับผมโอเคจบเกม ครึ่งแรกพอดี
And the whistle goes for half-time.
หนึ่งประตูเฮ้ย
So a steady, solid and more than satisfactory first half.
นะเริ่ม จับจุดได้ แล้วว่ะ ถ้าให้มันไปเชื่อมเกมไปชิ่ง เนี่ยยาก
They've got the lead, and
มันเล่นยากว่ามันจ่ายบอลอาจจะไม่ได้ดีมาก แต่ถ้าหาช่องให้มันวิ่งและจ่ายให้มันยิงอย่างเดียวเนี่ย โอ้โห
I think it's a case of so far, so good.
ซิโก้ คือเด็ดเลย ว่ะ ด้วย ความเร็ว speed ต้น skill เทพ
The boss has clearly done his homework, and I don't think
ไม่ได้ใช้เลย
he needs to change much.
ไม่ได้ ใช้ ซิโก้ฮะ เอามาชิ่งเนี่ยพอเวลาจังหวะมันจงมันจ่ายมันชิ่งเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ดีนะต้องหาจังหวะให้มันวิ่งแล้วก็ไปอย่างนี้เนี่ยมันได้ผลนะครับผม
Definitely want to carry on in a similar manner, although I would exercise some caution.
อย่างนี้มันได้ผล นะ ล็อกเข้า ในแล้วปั่นเรียบร้อยเลยโอ้โหสองประตู เชี่ยเอาแล้วว่ะเริ่มจับจุดได้แล้วว่ะ
Been looking for.
นะปกติไปติดนิสัยแบบลูกชิ่งลูกอะไรอย่างเงี้ยแต่ชิ่งมันยากหน่อยมันจ่ายบอลไม่ได้ดีมาก
Are doing very nicely, thank you.
นะ ซิโก้ฮะ ออกข้างแบบ
The turning of the screw comes to mind, Peter.
ชิวๆเบาๆ แล้วหาช่อง แทงอย่างงี้เป็น
They've got them where they want them.
จูดว่ะ
Good goes for a shot!
ยิงก่อนละกันแต่อยากให้ซิโก้ไม่จูดไปเฉยโอ้โหแล้วไหล เลย อะ
And they are tearing the opposition apart here.
แล้วไม่ไหลเลย ว่ะ โอ้โห
Simply breathtaking stuff.
สามประตูแบบติดๆกันเลยอะไหลว่ะ พอจับจุดได้แม่งไหลสำหรับซิ
Oh, one moment you're in possession, the next.
โก้ มีคนวิ่งเหรอมีคนวิ่งว่ะ
Movement is slick, the speed is slippery,
แม่ แม่ ยังได้อยู่ ยังได้แล้วแทงอีกแล้ว
the defence, though, able to hold on this time.
โอ้โหเนี่ยหลุดเลยว่ะแล้วเหลี่ยมอย่างงี้
Face to face, shoot!
มุมนี้ไม่พลาดโอ้โหจับจุดได้แล้วนะครับผม
Sticks it away!
เชี่ยจับจุดได้คือโหดเลยด้วย speed ต้นที่มัน
There is a man right at the top of his game,
เยอะ นะโอ้โห ยิงโหดจัดเกมนี้สามประตูแล้วอะแล้วก็ไม่น่ารอดน่าจะหลุดไปแล้วด้วย
and he just knows it! That really is quite fabulous.
โอ้โห
All his own doing.
เชี่ยคือเกมแรก
I'm not making any apologies, but I was willing him to supply the finish, and he came up trumps.
เนี่ย ไป จะเป็นเน้นแบบชิ่งไง เป็นเน้นชิ่งเป็นอะไรอย่าง เงี้ย นะโอ้โหเล่นยากพอมาเกมนี้เนี่ยครึ่งแรกก็แบบงงๆ
And that means just one thing,
ตื้อๆเหมือนกันนะ แต่พอจับจุด ได้เนี่ยโอ้โหมาเลย
match ball.
ว่ะ
Well, talk about being on top of your game.
กองกลางแทง หลุดแทงหลุดเลยอะ
Everything seems to be coming off for him.
นะ อือหือสามประตูในเกมนี้ <laughs> สวยๆทั้งนั้นอะนะสวยๆทั้งนั้นวิ่งแซงกองหลังไปยิงแบบสบายๆซิโก้เชี่ยงโหดเลยว่ะ <laughs> ซิโก้อย่างโหดนะมายังอยู่ไหมเนี่ยเหมือนจะโอเคยังอยู่นะครับผมยังอยู่ นะ
Time then for the first substitution of the game.
โอ้สาม ประตู
Goes up for the counter-attack here, Peter, and he is very good at that type of thing.
เชื่อฮะซิโก้ วิ่งแล้ว อุ้ยโดน ชน ไม่ได้ ไม่ได้ที่จูนะซิโก้
Up, something they've been threatening to do and will continue to do.
วิ่งวิ่ง วิ่งแต่วิ่งไม่สุด ว่ะ ไปฮะเฟลเชอร์เปิดไปเลยนี่
Darren Fletcher.
<laughs> สาดยาวอย่างเดียวว่ะเห็น นะฟิโก้ออกตัวดีสาดยาวอย่างเดียวนะฮะเฟลเชอร์ฮะ
That's a throw. Darren Fletcher.
ไปอย่างเดียว
Good-looking ball.
<laughs> โอ้โหแม่งเปิดมันซิโก้ฮะ
Oh, that's well spotted. Bellingham.
ไปฝากเฟลเชอร์
It's Fletcher.
ล็อกล็อกสวยแล้วไป ดี โอ้โหมาอีกแล้วนะครับผม
Can he get on the end of this? And there's green grass ahead of him.
เหลี่ยมนี้ เหมือนเดิมแล้ว หลอดม่วงเรียบร้อยไปดีโอ้โหชี้อะไรเนี่ย
He's found some space to shoot! Taken with style!
นะโอ้โห
How many?
เชี่ยดีจริง
Just how many?
นะฮะ โอ้ โหหรือว่ามันดีแค่
The gulf in class is vast.
ใหม่ๆวะ โอ้ยิงเป็นว่าเล่นเลย ว่ะ
I can see some heads dropping here now, Peter.
สี่ประตูแล้ว เกมเนี้ย ขอแค่จับจุด
I see things getting even worse out there if they're not careful.
ได้คือโอ้โหเชี่ยโหดชิบหาย <laughs> ซิโก้โคตรโหดเลยอะนะ
As if three weren't enough.
แล้ว stamina ยังเหลือๆนั่นน่ะขนาด วิ่งเยอะเลยนะ
This is nigh on utopia.
เฟลเชอร์ฮะเฟลเชอร์คืนฝั่งนี้ไม่ถึงไม่ไม่ได้เปิดว่ะ
As for their opponents, a long way from that. Just seeing the board now, it's going to be five.
ขอสัก ครั้งนะ โอเค จบเกมที่สองแบบเชี่ย
And that is that. Well, that was a tale of two very different teams.
จับจุดได้ คือดีมาก
One driven, ruthless, prolific.
นะพอจับจุดได้แล้วคือชิยิงอย่างโหดซิโก้แม่งยิงอย่างโหด
The other quite the opposite in all of those areas.
เลยอะ แล้วโอกาสยิงทุกครั้งคือร้อยเปอร์เซ็นต์อะ
The result, a very accurate reflection of what we saw.
โอ้โห อืมคือดีว่ะ
Kiatisuk, very much the man of the moment.
นะแปดจุดห้าในเกมนี้
His boots at their twinkling best.
แปดจุดห้าโอ้โห แล้วเฟลเชอร์ คือคนแอสซิส
How do you look back on the game then, Jim?
ต์ นะครับ ผมเฟลเชอร์คือคนแอสซิ
Well, the look on the manager's face says it all.
สต์เลยอะ โคตร ดี
He knows he set his attack up perfectly, and the players carried out his instructions to the letter, it would seem.
โคตรดีแต่ละ ลูก อันนี้คือลูกแรก เฟล เชอร์จ่าย โอ้โห หลุดแบบ
Everything working very nicely.
เรียบร้อยสวยๆสวยๆเลย
And all that remains for me is to thank Jim Beglin. That's it from us tonight.
นะ สวยๆ เลยเ
A very good evening to one and all.
นี่ยขอแค่ให้วิ่งอ่ะหาคนจ่ายดีๆอ่ะแม่งพร้อมที่จะหลุดเลยอ่ะนะลูกแรกลูกนี้ แล้วก็ลูกสองไปอีกแล้ว และเหลี่ยมนี้นะครับผมนะ ดึงหลบนิดหน่อยได้ปั่นสวยๆลูกนี้ก็เจียมนะโอ้โหเหนือเหนือลูกนี้คือเหนือเหนือแล้วก็ลูกสามให้จูดจริงๆจะให้เฟลเชอร์นะเนี่ยโอ้ยจะให้ให้เอ่อซิโก้นะแต่จูดแม่งมาก่อนนะฮะจะไม่ยิงก็ยังไงอยู่นะแล้วก็มาอีกแล้วโอ้โหวิ่งแซงแบบสบายโอ้โหแล้วห่างด้วยนะห่างด้วยนะแล้วเหลี่ยมนี้โอ้โหประตูที่สามนะหลุดแบบห่างและตัวเล็กกว่าตัวไม่ใหญ่นะแล้วก็ลูกสุดท้ายเอามีโดนยิงด้วยวะนะลูกสุดท้ายลูกนี้โอ้โหเป็นทุ่งนะแล้วเขาอยู่ข้างนอกเราอยู่ข้างในก็หลอดม่วงไปดีหืมเชี่ยซิโก้โคตรโหดนะประมาณนี้แล้วกันสำหรับรีวิวซิโก้เชื่อดีจริงนะดีจริงสำหรับซิโก้ก็คนไทยอะนะคนไทยก็ก็อินนะนะนะเก้าร้อยทองถือว่าคุ้มส่วนตัวนะนะประมาณนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.